เอาละครับ สวัสดีแฟนบอลเลสเตอร์ทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็มีข่าวเลสเตอร์มาฝากอีกเช่นเคยนะครับ ก็เรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยนะครับ ซึ่งข่าวแรกเป็นการรายงานออกมาจาก อีวานไครอสนะครับ ซึ่งเป็นการรายงานออกมาว่ายาเซอร์อัสเปล่าเนี่ยอยากจะย้ายไปคิโรนามากกว่าเลสเตอร์ซิตี้ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ ซึ่งเลสเตอร์ซิตี้ ยินดีที่จะ ยื่นไปประมาณ 25 ล้านยูโรสำหรับยาเซอร์อัสเปล่านะครับ นี่เป็นการรายงานออกมาจาก อีวานไครอสนะครับผม และก็การรายงานเพิ่มเติมในดีลของยาเซอร์อัสเปล่านะครับ ซึ่งเป็นการรายงานออกมาว่าคิโรนาเนี่ยได้ทำการตัดสินใจที่จะลงทุนครั้งใหญ่ในซัมเมอร์นี้ในตัวของปีกชาวโคลอมเบียที่ ดูมีแววนะครับอย่างยาเซอร์อัสเปล่านะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่วัตฟอร์ด และก็เลสเตอร์และเลนส์และปอร์โต้เนี่ยไม่ได้เข้าร่วมการแข่งขันในการเซ็นสัญญาผู้เล่นวัย 20 ปีคนนี้อีกแล้วนะครับ ซึ่งสโมสรมั่นใจว่าการย้ายตัวนี้จะเสร็จสิ้นอย่างเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ นี่เป็นการรายงานเพิ่มเติมนะครับ และก็ข่าวต่อมานะครับ เป็นการรายงานออกมาจาก Fox Sports MX นะครับ เป็นการรายงานออกมาว่า Leicester City ได้มีการสอบถามข้อมูลถึงความเป็นไปได้เกี่ยวกับดีล เกี่ยวกับนักเตะที่ชื่อว่าแซนดิเอโก จิมิเนสนะครับ นี่เป็นการรายงานออกมาจาก Fox Sports นะครับ และก็ข่าวต่อมานะครับ เป็นการรายงานออกมาจาก Viola New Fiorentina นะครับ เป็นการรายงานออกมาว่า Leicester City ได้มีการสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับ โจนาธาน อีโคเน่นะครับ แต่ว่ายังไม่มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการนะครับผม และก็ข่าวต่อมานะครับ เป็นบทสัมภาษณ์ของฟาตาวูในช่วงหลังเกมนะครับ ซึ่งฟาตาวูก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า วันนี้มันคือวันที่พิเศษ เพราะว่ามันคือการเปิดตัวของผมในพรีเมียร์ลีก มันเป็นความรู้สึกที่ดี และก็มันดีมากที่เราสามารถเก็บแต้มได้จากเกมนี้ และผมก็มีความสุข มันเป็นเหมือนกับความฝันเป็นจริงเลยสำหรับตัวผม และผมก็ยังคงจะพยายามทำงานหนักต่อไป และก็ฟาตาวูก็ได้กล่าวต่อไปนะครับว่ามันมีข้อแตกต่างในพรีเมียร์ลีก เพราะว่ามันเป็นลีกที่มีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้น และก็เราก็ต้องวิ่งมากยิ่งขึ้น คุณต้องยังคงทำงานหนักต่อไปกับทีม มันมีความแตกต่าง แต่แล้วว่าเราก็ยังคงทำงานหนักเพื่อเรียนรู้มัน แฟนๆในที่นี่มันเป็นสิ่งที่น่ามหัศจรรย์มาก ได้มอบพลังให้กับผมเสมอ และผมก็มีความสุข พวกเขาเป็นเหมือนกับคนพิเศษ และผมชอบในการเล่นที่นี่ เพราะว่าพวกเขาทำให้ผมรู้สึกเหมือนว่าเป็นคนพิเศษในตอนอยู่ที่นี่ และก็ได้มอบพละกำลังให้กับผมมากยิ่งขึ้น เพื่อที่จะทุ่มเทให้กับทีม มันเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นกับทีม แต่ นั่นคือสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ แต่ว่าเราก็ยังคงต้องมีการฝึกซ้อมและทำงานหนักต่อไป นี่เป็นสิ่งที่ฟาตาวูได้ออกมาให้สัมภาษณ์ในหลังเกมนะครับ และก็ข่าวต่อมานะครับ ซึ่งเป็นการรายงานออกมาจาก อาร์สลินดานะครับ เป็นการรายงานออกมาว่าเฟเนปาเช่ได้แสดงความสนใจในมิดฟิลด์ของเลสเตอร์อย่างบูบาการีซูมาเร่นะครับ และก็ข่าวต่อมานะครับก็ยังเป็นบทสัมภาษณ์นะครับซึ่งเป็นบทสัมภาษณ์ของเคซี่แม็กอาเทียที่ได้ออกมาพูดหลังจากเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับทางเลสเตอร์นะครับซึ่งเคซี่แม็กอาเทียได้ออกมาพูดว่าผมดีใจที่จะได้แจ้งต่อทุกคนว่าผมได้เซ็นสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรที่ผมอยู่มาตั้งแต่วัยเด็กบ้านนั้นเปรียบเสมือนที่ที่หัวใจอยู่และผมรอไม่ไหวแล้วที่จะเดินทางร่วมกับสโมสรแห่งนี้นี่เป็นสิ่งที่เคซี่แม็กอาเทียได้ออกมากล่าวหลังจากเซ็นสัญญาฉบับใหม่นะครับ และก็ข่าวต่อมาก็เป็น สถิติที่น่าสนใจของเจมี่วาร์ดี้นะครับซึ่งเจมี่วาร์ดี้อยู่ในหมู่ผู้เล่นที่ได้มีการพยายามที่จะยิงถึง มากกว่า 500 ครั้งในพรีเมียร์ลีกนะครับตั้งแต่ฤดูกาล 2003 ถึง 2004 นะครับซึ่งเจมี่วาร์ดี้เป็นผู้เล่นคนเดียวที่ได้มีเปอร์เซ็นต์การยิงสำเร็จสูงกว่า 20% นะครับซึ่งเป็นการแปลงตัวเลขจาก 137 จากการยิงทั้งหมดของวาร์ดี้อยู่ที่ 621 ครั้งนะครับซึ่งคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 22.1% นะครับผม และนี่ก็คือข่าวทั้งหมดของเลสเตอร์ที่ผมสามารถรวบรวมและหามาได้ครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับฟังนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์ให้ผมด้วยครับขอบคุณและสวัสดีครับ